สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้โชแอนโดทีเด็ด สอยคนละเม็ดพาผีเก็บ สาม แต้มกับโอลด์แทฟฟอร์ด โดยเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากสามารถบุกไปชนะเชอริฟได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากประตูของจาดอนซานโชในนาทีที่ สิบเจ็ด และลูกโทษของคริสเตียโนโรนัลโดในนาทีที่ สามสิบเก้า ส่วนประเด็นเด่นหลังเกมที่น่าสนใจมีดังนี้ โรนัลโดเรียกความมั่นใจซัดประตูแรกในซีซั่นได้แล้ว โดยเมื่อคืนคริสเตียโนโรนัลโดสามารถทำประตูแรกของตัวเองในซีซั่นได้จากการยิงลูกจุดโทษในนาทีที่ สามสิบเจ็ด และเขายิงเข้าแบบคลาสสิกโดยยิงไปที่กลางประตู และแม้ว่าหลายจังหวะที่ ซี อาร์ เซเว่น เล่นยากไปและเล่นไม่เข้าขากับเพื่อนนั้น แต่บอกได้เลยครับว่าในเวลานี้ที่ทีมไม่มีกองหน้าอย่างมาคัสแรชฟอร์ดและอองโตนิมาซิยาลการที่โรนัลโดกลับมายิงได้ ถือว่าเป็นเรื่องดีต่อทีมมากครับ อีริกเซนสุดสำคัญชั่วโมงนี้ทีมขาดไม่ได้แล้ว โดยชั่วโมงนี้เด็กผีคงรู้ดีว่าความสำคัญคริสเตียนอีริกเซนจอมทัพชาวเดนมาร์กนั้นมีความสำคัญกับทีมปีศาจแดงแค่ไหน การเล่นที่ดูนิ่งและรอจังหวะในการส่งให้เพื่อน โดยเฉพาะลูกแรกที่เขาส่งให้จาดอนซานโชทำให้ทีมขึ้นนำนั้น บอกได้เลยครับว่าชั่วโมงนี้ทีมขาดจอมทัพชาวเดนมาร์กคนนี้ไม่ได้แล้ว และที่สำคัญเมื่อคืนอีริกเซนเป็น Man of the Match ด้วยครับ ผีแดงกลับมาอยู่ในเส้นทาง โอกาสในการเข้ารอบน็อกเอาท์ยังเปิดกว้าง หลังจากที่แมนยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อริวโซซิดาดนัดแรกแบบเจ็บแสบนั้น แต่นัดนี้สามารถบุกไปชนะเชอริฟได้ สอง ประตูต่อศูนย์ทำให้กลับมาอยู่ที่ สอง ในกลุ่ม และถ้าแมนยูไนเต็ดสามารถเก็บคะแนนจากโอโมเนียได้แบบเหย้าเยือนและชนะเชอริฟในบ้านได้ โอกาสเข้ารอบต่อไปถือว่าสูงมากครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า